ตั้งเงื่อนไขก่อนรับเป็นสะใภ้ตระกูล รองนายกอนุทิน เผยข้อตกลงกับน้องเพลง อัศวเหม อนุทิน เปิด 5 อันดับแรก ปาร์ตี้ลิสต์พรรคภูมิใจไทย น้องเพลงมาแรงแซงโค้ง ในฐานะลูกสาวที่โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย 2 นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เปิดเผยถึงลำดับผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ 5 ลำดับแรกของพรรค คือ 1. นายอนุทิน ชาญวีรกูล หัวหน้าพรรค 2. นายศักดิ์สยามชิดชอบ เลขาธิการพรรค 3. นายทรงศักดิ์ทองศรี รองหัวหน้าพรรค 4. กลุ่มของนายพิพัฒน์รัชกิจประการ ซึ่งยังไม่ระบุตัวบุคคล และ 5. นางสาวชนธิดาอัศวเหมหรือน้องเพลง ซึ่งนายอนุทินระบุว่าต้องอยู่ในลำดับที่ 5 เพราะเป็นลูกสาว 1. เพลง ชนม์ทิดาอัศวเหมหรือน้องเพลง เป็นลูกสาวของตู่นันทิดา นักร้องระดับตำนาน ที่ผันตัวมาเป็นนายกอบจ.สมุทรปราการ กับเอชนสวัสดิ์อัศวเหม นักการเมืองชื่อดัง โดยก่อนหน้านี้น้องเพลงเคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลขาอบจ.สมุทรปราการ และเคยมีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้ว นอกจากนี้เธอยังเป็นแฟนกับเป๊ก เศรณี ชาญวีรกูล ลูกชายของนายอนุทินอีกด้วย หลังจากแฟนๆลุ้นกันอยู่นานว่าใครน้อจะมาเป็นหนุ่มผู้โชคดีที่ผ่านด่านคุณแม่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย และคุณพ่อเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม ไปพิชิตใจของสาวสวยผู้เพียบพร้อม อย่างน้องเพลง ชนม์ทิดาได้สำเร็จ ล่าสุดก็ไม่ต้องเสียเวลาเดากันแล้วค่ะ เพราะหลังจากอุบเงียบอยู่นาน สาวเพลงก็ออกงานคู่ แถมยอมลงรูปและแท็กหาหนุ่มคนพิเศษ เป๊ก เศรณี ชาญวีรกูลเป็นที่เรียบร้อย โดยในงานเปิดตัวนายอนุทินเผยว่า น้องเพลงขอลงเล่นการเมืองเป็นผู้ร่วมพรรคก่อน ถึงจะแต่งงานกับลูกชายตนได้ ขณะที่นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงการสมัครสมาชิกของนางสาวชนธิดาว่า ไม่มีการดีลกับกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ซึ่งนางสาวชนธิดาหรือน้องเพลง เปรียบเสมือนลูกสาวของตน และมีความสนใจทำงานรับใช้บ้านเมือง ทุกวันนี้นางสาวชนธิดาก็ช่วยนางสาวนันทิดาทำงาน มีความทุ่มเท มีคุณสมบัติดีการศึกษาดี ซึ่งนางสาวชนธิดาจะลงสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ ซึ่งจะต้องติดตามตนลงพื้นที่ไปทั่วประเทศ